สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ อะไรคือเสน่ห์ในตัวคุณค่ะหนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ 1 2 3 ให้เลือกไพ่ใบที่ดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดนะคะ 3 2 1 โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะ เป็นไพ่ Temperance ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1หนึ่งมองว่าเสน่ห์ในตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่คุณเป็นคนปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และก็ผู้คนต่างๆรอบข้างได้ดีค่ะ คุณเป็นคนที่คิดไวทำไวแล้วก็มักจะแบบแก้ปัญหาเก่ง เป็นคนที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอยู่เสมอ มีความกระตือรือร้นและก็รักในการเรียนรู้ และก็ชอบหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะ เหมือนเป็นคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกลได้ดี และชอบที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเองเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่2นะคะ สำหรับใบนี้นะคะไพ่ Justice ค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณของคนที่เลือกใบที่2เนี่ยหนึ่งมองว่าเป็นเรื่องในความสามารถในการจัดสมดุลในชีวิตได้ค่อนข้างดี เป็นคนที่แบบ balance ตัวเองได้ดีอะค่ะคุณจะเป็นคนที่มีความรอบคอบมักจะคิดก่อนทำหรือพูด มีระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิต เป็นคนมีจิตใจดี มักจะคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่มักได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างอะค่ะ คือคนรอบข้างของเรามักจะมาขอคำปรึกษา หรือว่าเวลามีปัญหาอะไรเขาชอบให้เรามาแบบไปเป็นคนกลางมาช่วยคอยไกล่เกลี่ยประนีประนอมปัญหา หรือว่าผู้คนต่างๆเนี้ยให้อะค่ะ ต่อมาคนที่เลือกใบที่3นะคะ ใบนี้เนาะ เป็นไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ เสน่ห์ในตัวคุณของคนที่เลือกใบที่3เนี่ยหนึ่งมองว่าคุณเป็นคน มีน้ำใจค่ะ เป็นคนที่จิตใจดีเขาเรียกว่าอะไรสายเปย์เหมือนกับว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็มักจะคิดถึงคนอื่น ชอบที่จะซื้อของมาฝากคนอื่น ชอบแจก แล้วก็ ชอบที่จะทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือว่ามักจะยื่นโอกาสดีๆอะค่ะ ให้คนรอบข้างอยู่เสมอ แล้วก็ ตัวเราอะค่ะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างสูง มีจิตใจที่หนักแน่น ไม่ค่อยโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันก็เลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราอะค่ะ มีความสบายใจที่จะอยู่ด้วย ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ3ใบ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ได้นะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูPickAcardกัน วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ขอให้มีช่วงเวลาดีๆกันทุกๆคนเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย